นี่ครับ โรงพยาบาลเกาะลันตาครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ส่งมอบเครื่องพ่น ยุงติดหลังรถยนต์ครับ Airofog UM2 ครับ จากบริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้า เครื่องพ่นยุงกำจัดยุงและแมลงนะครับ
ตัวนี้ไม่เกี่ยว ครับ ครับถ้าเรามาปิดตัวเนี้ย มันจะ spark บ่อยๆแล้วเดี๋ยวเครื่องจะพัง ถ้าเกิดตัวเนี้ยเราติดเครื่องอยู่ เรามาดับตัวนี้ตัวนี้ปิดเปิด
นี่ครับกำลังอบรม
อย่างนี้เราเปิดใช่ไหม
สอนเจ้าหน้าที่สอนวิธีการใช้งานนะครับ
ติดเครื่องเรามาดับนี่ปุ๊บพอเครื่องใกล้จะดับแล้วจะ spark เราปุ๊บ
ให้ปฏิบัติงานได้เป็นนะครับ
มันไม่ดี แต่ถ้าสตาร์ท
สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อบริษัท Enrich Fogger ได้นะครับ
ครับปิดตัวนี้ ครับ ตัวนี้ไม่ต้องปิดครับปิดตัวนี้เลย สตาร์ทด้วยมือนะไอ้สตาร์ทด้วยเครื่อง
ครับ2หัวพ่นนะครับ เครื่องพ่นละอองฝอยติดหลังรถยนต์
แต่ถ้าสตาร์ทได้
ชนิด URV ครับ
รีโมทปิดรีโมทปิดตัวนี้ได้เลย